ความอดทนของเราเนี่ยจะแสดงออกมาว่าเรานั้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เรานั้นเนี่ยเป็นบ่าวที่ดี และเรานั้นเนี่ยมีความเข้าใจศาสนาที่แท้จริง เรื่องของการตอบโต้เนี่ยบางครั้งชีวิตของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องตอบโต้ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เราสามารถที่จะมีรูปแบบอื่นก็ได้นั่นคือการนิ่งเฉย แค่มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ยิ้มออกมาอย่างเข้าใจ อดทน และมองให้มันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นผ่านไป โดยที่เราไม่ต้องไปบาปอะไรเลย แน่นอนการที่มีคนมายั่วยุ การที่มีคนมาปฏิบัติในสิ่งที่ไม่น่ารักกับเราเนี่ยถ้าเราไม่ตอบโต้กลับไป สิ่งเดียวที่เราจะได้คือ มุมมองของเขาว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดมุมมองของเขาว่าเราเป็นคนไม่กล้า แต่สิ่งนั้นน่ะความอดทนของเราเนี่ยจะแสดงออกมาว่าเรานั้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เรานั้นเนี่ยเป็นบ่าวที่ดี และเรานั้นเนี่ยมีความเข้าใจศาสนาที่แท้จริง